419 ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า ธรรมอันยังไม่ให้ผลที่เป็นอดีต ธรรมเหล่านั้นมีอยู่หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า ธรรมอันยังไม่ให้ผลที่เป็นอดีต ยังจักให้ผลมิใช่หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่าธรรมอันยังไม่ให้ผลที่เป็นอดีตยังจักให้ผล ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า ธรรมอันยังไม่ให้ผลที่เป็นอดีต ธรรมเหล่านั้นยังมีอยู่ สกวาทีถามว่า ธรรมอันยังไม่ให้ผลที่เป็นอดีต ธรรมเหล่านั้นชื่อว่ามีอยู่ เพราะธรรมอธิบายว่ายังจักให้ผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ชื่อว่าปัจจุบัน เพราะธรรมอธิบายว่า ยังจักให้ผลหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า ชื่อว่าปัจจุบัน เพราะธรรมอธิบายว่า ยังจักให้ผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ธรรมที่เป็นปัจจุบันก็ชื่อว่าไม่มีอยู่ เพราะธรรมอธิบายว่าจักดับไปหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 420 สกวาทีถามว่า อนาคตมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า อนาคตบางอย่างมีอยู่ อนาคตบางอย่างไม่มีอยู่ สกวาทีถามว่า อนาคตบางอย่างเกิดแล้ว บางอย่างยังไม่เกิด บางอย่างเกิดพร้อมแล้ว บางอย่างยังไม่เกิดพร้อมแล้ว บางอย่างบังเกิดแล้ว บางอย่างยังไม่บังเกิด บางอย่างปรากฏแล้ว บางอย่างยังไม่ปรากฏหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 421 สกวาทีถามว่า อนาคตบางอย่างมีอยู่ บางอย่างไม่มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า อุปาทิธรรม ธรรมจะเกิดขึ้นที่เป็นอนาคต บางอย่างมีอยู่ บางอย่างไม่มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีกล่าวว่า อนาคตบางอย่างละถึง อนุปาทิธรรม ธรรมจักไม่เกิดขึ้น